คือเป็นอีหยัง
อิหยัง
นี่เดี๋ยวมันเป้าอ่ะ ว่า
ยังที่ไหนมาอยู่บ้าน
โอ้ยมาหาเงิน
หาเงินอย่างอยู่บ้าน
รถบ่แรงเนาะเฮ็ดรถบ่แรงเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดรถใหม่
หาเงินอย่างอยู่บ้าน
รถบ่แรงเนาะ
รถห่างบ่
บ่ได้ห้างรถแพ้
อ้าวได้ยิน
แข่งรถแพ้ไงรถมันสะดุดซื่อ
ได้ยินพอว่ารถห่าง
ๆเราใส่หลายข่อย
เอามันกับ
รถ รถบ่แรงแข่งแพ้ไงก็หมกว่าบัดนี้
โอ้มึงกับเรามึงเป็นหยังคือห้องไหน
โอ้ยก็ฮ้องไห้เป็นธรรมดาเนาะ
ตาปูตาปูเสียพอไปมัน
แล้วว่ากลับไปพุ่นเหรอ
ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวสิไป
ไปอยู่หรือไปกลับ
บ่รู้คือกัน
เอา โอ้กูบอกแล้วตัว จังสั่นล่ะน้องท่าถ้ากูหลายบานไปแพ้ของแท้เป็นยังไง เนี่ย
ตามนั้นตัวก็แพ้ก็ว่าแพ้ซะ แพ้ก็ว่าไปตามแพ้เนาะ
แล้วก็กลับบ่
กราบเลย นั่นแหละว่าง
ว่างว่างว่างตอนนี้แล้วบัดเนี้ย
ๆบ่รู้คือกัน บ่รู้ว่าสิว่างตอนไหน
แค่รถแพ้ว่าเป็นหยังดอก ไม่ต้องห้องไม่ต้องห้องเดี๋ยว
บ่ได้ฮ้องบ่ได้ฮ้อง
เดี๋ยว มันก็ นี่ดอก
อืมไปก่อนนะครับ
อยู่ ทำใจ
โอ
อยู่บ้านเออ้เออเออทำอยู่บ้านไปก่อนหรือว่าจะไปพุ่นไปพุ่นก็ได้เรียนยินดีต้อนรับคือเก่า
จ้า เดี๋ยวสิไปอยู่
เอาอย่างหลัง พาพ่อไอ้พ่อพามาสำเนียมาบอกกับมันสำเนีย อุ้ย
พ่อกลับบ่ไป
ฮะ
เดี๋ยวโทรหากันก็ได้
กลับบ่
โทรหากัน
บ่นะหันไปพุ่นนะอยู่พุ่นเขา
กลับจังไดอันนี้เฮียนมัน
ก็ ยินดีต้อนรับ
หึ
พอบ่ไว้ใจมัน
ได้บ่ยากบ่ยาก เดี๋ยวไปอิหยัง
ยังกูบ่ไว้ใจมึงหรอก
เดี๋ยวไปไปตอนไหน
เอ๊ะก็แล้วแต่ จักคือกัน บ่รู้คือกันว่าสิไปมื้อใด
นี่ มื้อนี้บ่ไปบ่
อืม
น่ะ เป็นจังได
มื้อนี้ไปไปเล่นน้ำบ่ล่ะบ่ได้ไปเล่นอยู่บ้านเด้ไปแบบ
มันอยู่ไส เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไปเล่นเอียง
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปออกกำลังกายเตะบอลอยู่โรงเรียนไปบ่
ได้ไปเบิดเลย
เดี๋ยวมาหับ
เออ
อืม โอเค
มามามากลับบ้านเฮา
มาเอาภาษาไทยเลยนี่
โอเค
เดี๋ยวมาหับไปเลยเลยไปเตะบอลต่อไปตี
มา เอาไปเลยจังไหนเดี๋ยวมันอยู่นี่บ่ได้ดอกมา
ก็ไปไป
ไปยังไงรถบ่มีอ่ะ
เดี๋ยวไปส่งงานไปน้ำกันกันเลยอี
อืมมีรถอยู่
เออว้ามีเวียบอยู่ค่ะ
รถเวียไปจอดอยู่หลังบ้าน
เออ
โอ้ยพากันมาแบบ หืม ต้องเป็นเสาคือ
ไม่ต้องเสียใจมะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
เฮ้ย
ห้องน่ะ
บักฮาหนาใหญ่กองเพี้ยนนี่ไหม
อิหยังเจ้าก็ได้อย่างเดียวเลย
ตลอดเลยบักฮานี่
ไปไปไป